กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิถามตัวเลขโชคลาภของพ่อเฮงนะคะ เพราะว่า พ่อเฮงบอกว่าเพิ่นเห็นตัวเลขอยู่ต้นกล้วยนะคะมื้อนี้แอดมินก็เลย สิไปถ่ายตัวเลขต้นกล้วยให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะสำหรับต้นกล้วยนี่เคยให้โชคมาแล้วบ่ต่ำกว่าสี่งวดนะคะสำหรับงวดนี้ กะถ้าเกิดเฮาโชคดีมีโชคลาภก็จะเป็นงวดที่ห้าเนาะค่ะเดี๋ยวจังไดตามแอดมินไปเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม เขาเจ้ากำลังดำหน้าอยู่ ป๊าดสะอ่อนเนาะ สะอ่อนทงไห้ทงหน้าค่ะ เพิ่นมีหน้าเป็นบรรยากาศดีนะคะท่านผู้ชม อืม เขาเขา เอาให้นี่ก็คือตายเนาะบ้านี้ พ่อ
เห็นเลขแปดเนาะ
เนี่ย พ่อว่าเห็นเลขบัดนี้ลูกก็นะ คันว่าเห็นเลยจะ เข้าไปเบิ่งน้ำเด้ เห็นตัวได้คุณพ่อคะ
คนน่ะนี่แต่ตัวเด่นเด่น
แปด
เอา
อันนี้ก็แปดมาเนี่ย
เฮ้ย คือสั่นแต่พ่อ
สัตว์ตัว
โอ้
โอ้ยงามเลย
ย
เด็กหนึ่งก็งาม <laughs> เด็กหนึ่งก็งาม
นี่
เอา
<laughs>
มันสิมันสิหมุนมาเลขแปดอันเก่าบ่หากรมันตัวนี้นะ
ครับ แมนอยู่ใหญ่
แปด
พ่อพ่อเห็นตัวใดแน่เอาเว้าให้
มันมันมันสิบ่เป่าว่าไปได้
เด็กหนึ่งเห็นบ่เนี่ย
นี่แปด
เห็นว่าเด็กหนึ่งอ่ะ
ใส่แปดพอสี่
นี่นี่ก็แปดงาม
แปดงาม
แปด
งาม
แปดศูนย์
อีหยังอีก
งาม
แปดศูนย์หนึ่ง
เอออันนี้
ตัวเก่าได้พันแปดศูนย์หนึ่งที่เคยออก
นี่แปดหนึ่ง
แปดมีจักตัวนี่
นี่หนึ่งสอง
<laughs> เออจังหวะ
สอง
อ่า สองมานี่ก็ได้หก
หก
อ่า
แปดสองหกบ่
แปดสองหก ต้นโชคต้นไม้ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
อ๋อ
ต้นนี้มันเคยหมานตอนนั้นมันออกไอ้
อ่า
ศูนย์หนึ่งแปด
หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปดมันออกหนึ่งแปดเนาะพอเนาะ
ออกหนึ่งแปด
แต่ว่ามันโบแมนหมองนี่เด้อท่านผู้ชมคนละหมอง
ไม่ต้องพี่มันอยู่ทางพี่
ค่ะคุณพ่อ
มันอยู่ข้างพี่ โอ้นี่มันอยู่ข้างนี่ศูนย์หนึ่งแปดนี่ออกออกนี่
ค่ะ แมน
หมดมันออก ต้นมันออก หกเก้ากับต้นนี้ตัวนี้
แมน
หกเก้ากับต้นนี้เราเด้มันออกแค่เก้าดิ
ค่ะพ่อ อ๋อ
โอ้เพิ่นยังไม่เลิกงานมั้ง
บ่เก้าเลย
ค่ะท่านผู้ชมเอาลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดแต่ว่าแอดมินเห็นเป็นเลขแปดคือพ่อว่าอยู่เด้
นี่แปด นี่แปดนี่ก็แปดแปดสองตัว
พอเห็นยังไงชัดเจนเลยเนาะ
อ่า
<laughs> เด็กแปดนี่นะมันงามแถว
อืม หก อ่า
ค่ะ
หกแปดแปดฮะ
หกแปดแปด
อ่า <laughs> ยังก็พ่อ
พอครับ
หกแปดแปด
หกแปดแปดท่านผู้ชม
พอเฮงพอเฮงมันบอกว่าหกแปดแปด
เออ
ต้นนี้คือต้นที่โชคหมานตลอดเด้เนาะพ่อ
ต้นสมันเออต้นสมันเอา
ต้นนี้โชคหมานเฮงๆตลอดจักเทือแล้วพ่อต้นนี้ออกจักเทือแล้ว
นั่นเขาเขาปลูกมา หนึ่งสองสามสี่
จักเทือแล้ว
สี่เสียละ
สี่งวดบ่
สี่หมดแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมต้นนี้คือสี่งวดแล้วพ่อว่า
นี่ต้นโชคต้นมัน
ต้นโชคต้นมันต้นใหญ่กว่าโม
เออ เออ
ถือลอตเตอรี่อยู่เลยพ่อแล้วบอกว่าต้นต้นนี้ล่ะแต่ว่างวดวังหันบ่ได้มาทายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เออ ตัวนี้ไปข้างนี่นี่แปดที่เราเนี่ยนี่เห็นป่ะนี่
เออต้นเนี่ยบักใหญ่ข้างบนกับบักใหญ่
อ๋อค่ะ
อ่า
งวดเมื่อกี้บ่ได้มาทายให้เบิ่งงวดนี้เลยมาทายให้เบิ่งนะคะ เอาเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อพ่อบอกว่าสี่งวดแล้วถ้าออกงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้า
หกแปดแปดป่ะ
หกแปดแปดแม่นบ่
ครับ
พ่อพ่อเห็นสามตัวหกแปดแปดบ่
หกแปดแปดได้
หกแปดแปดค่ะท่านผู้ชม เอาพ่อนับนับนับหวีกล้วยไหม กล้วยกล้วยเนี่ยมาหาก่อนนั่น ต้นนี่เอานี่ล่ะ นี่ล่ะ
มามาแค่ท่านมันปิดจุดแต่แค่บ้านถอกเลยเนาะ
หาเอาตอนนั้นมันยังยังเป็นปีอันเป็นนั่น
เออมันยังเป็น
เป็นม่าน
ออกเป็นม่าน
ยังเป็น
อยู่
เป็นม่าน
ม่านอยู่ เป็นเป็นม่านทองยังอยู่
เอาแบบนี้นับดูพ่อ มันสิเห็นบ่ล่ะ
เฮ็ดได้ที่นับอยู่
จังหวะ
มันก็ยังบังหนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด โอ้ค่ะที่ก็มี โอ้ยนับบ่ถึง
เท่าไหร่พ่อ
มันหลายเลยเนาะครับเนาะ
นับไปเลย
โอ
หนึ่ง้ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก
สิบตัวสิบตัวนี้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ตัวนี้นะเป็นจังเขียนหน่อยครับ
สิบเอ็ดพ่อ
นี่เลยบ่
สิบสอง
มันเจ็ดสี่วัน
สิบสองหวีแม่หนูนับได้
บ่
พ่อนับได้เท่าไหร่
ว่าประมาณนี้ละประมาณที่เดือนที่สองนี่
สิบสองหวีหนูนับได้
นั่นแหละตัวมันออกมาแล้ว
หนึ่งสอง
เจ็ดสี่นี่
พอคำว่าเห็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้เจ็ดสี่
เจ็ด
ได้ออกแล้วจังไม่เห็น
เลขหนึ่งมัน
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสำหรับ หวีกล้วยนะคะ ของต้นกล้วยน้ำโชคต้นนี้นะคะท่านผู้ชมกะ คุณพ่อเพิ่นก็เห็นเป็นตัวเลขหกแปดแปดเนาะค่ะเนาะแอดมินทายให้เบิ่งแล้วสำหรับท่านใดเห็นกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าท่านเห็นเป็นตัวใดนะคะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดกะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาเด้อค่ะเด้อ หลายคนหลายตามองเห็นคือกันบ่นะคะ มีสองต้นเนาะค่ะเนาะอีกต้นหนึ่งแอดมินว่าเป็นเลขสี่เจ็ดนะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะอีกต้นนี้ก็เป็น หก แปดแปดคือพ่อเพิ่นว่าอยู่ค่ะท่านผู้ชมกะสำหรับท่านใดที่มองเห็นอาจจะเป็นความแตกต่างหรือบ่แตกต่างหรือว่าอาจจะคือกันก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะคะสำหรับต้นกล้วยนี่นะคะท่านผู้ชมให้โชคมาแล้วสี่งวดพู้นเด้อค่ะ สี่งวดติดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เฮาสิมาตามต่อนะคะว่าเฮาสิได้ตัวเลขตัวใด ก็ให้ขอสุกูสุคนนะคะให้มีดวงมีโชคนำกันผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้มีโชคลาภเนาะค่ะเนาะ
สองสาม สี่ห้าหก
ใช่ละหนึ่งเจ็ดที่ว่าเห็นนั่นพ่อ
มาทางนี้มาใส่เบอร์กันนี่
โอ้อันนี้
นี่เดียวเดี๋ยวว่ามานั่งคือจัดนะอยู่ เลขออกแล้วจังมาเห็นเนาะ
บ่แม่นคนเขียนไว้บ่นี่
บ่จักเป็นผู้ใดมาเขียนไว้บ่มีผู้เขียนนะ
งวดเมื่อกี้นี่
เออ
งามครับ
หันว่าคนเขียนบ่มีไผเขียนได้เนาะ
เนี่ยเนี่ย บ่ในมือผู้เขียนน่ะเนี่ย
อันนี้งวดวังหันงวดวังหันบ่ได้เขามาทายพ่อก็บ่ได้สนใจต้นกล้วยเลย นะคะ
พี่เขาเบิ่งอยู่ต้นนอกอยู่นะ
อืมเขาบอกอยู่ต้นนอก
เออเฮาเบิ่งอยู่ต้นนอกเฮาบ่ได้เบิ่งต้นนี้บ่มันยังบ่เห็นแหม
บ่เห็นเฮาบ่เห็น
เฮาไปเฮ็ด
ตอนนี้เพิ่นเขียนให้ใหม่บ่มัน
เพิ่นเขียนให้ใหม่บ่
บ่แม่นสี่เจ็ดบ่พ่อนี่
เออเนี่ยเจ็ดสี่นี่ใช่
เจ็ดสี่นะเจ็ดสี่อยู่
ฮะ
นั่นเด็กที่อยู่ใต้นั่น
ข้างล่าง ครับ
นี่สี่อยู่ใต้นี่ว่านี่สี่เจ็ด
จ้ะ
แม่นอยู่ใบเพิ่นก็บังไว้หนึ่ง
ให้มันเฮาเห็นตั้งแต่ตั้งแต่พุ่นที่ มันบ่ได้การเนาะ
<laughs> จะมันงามนะ
บ่ได้มาเขียนเฮาเขียนให้ใหม่ก็
หนูว่ามัน
เพิ่นเขียนให้ไหมผมว่า
มัน
แต่ว่ามัน
หนึ่งเจ็ดกับแม่นอยู่แต่ว่าเบิ่งเบิ่ง
ว่ามานั่งเบิ่งอยู่บ้านมานั่งอยู่นี่
บ่แม่นเพิ่นสิให้ใหม่งวดนี้บ่เป็นสี่เจ็ดนี่หนูว่าสี่เจ็ดนี่
จักคือ
หนูงวดนี้นะ
มานั่งพิจารณาโอ้ยเลขออกแล้วก็จังมาเห็นเนาะ
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ครับ
ตายตายตายได้ได้
สี่เจ็ดพอสี่เจ็ด
อืมสี่เจ็ดเจ็ดสี่
เนาะ หนูว่าเนาะ
อืม
พอว่าบ่ เป็นสี่เจ็ด
มันเขียนให้คักปานนี้แล้วคุณน่ะ อยู่ไกลๆยังเห็นอยู่เนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับมื้อนี้นะคะมาหาพ่อแห้งนะคะสำหรับต้นกล้วยเนาะ
เลขสามตัวเป็นหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
ต้นกล้วยต้นนี้เพิ่นบอกว่าถึกมาแล้วสี่งวดนะคะท่านผู้ชม
บาทที่มาจะทางไหนวะ
สำหรับมื้อนี้ก็ เอ่อ ส่องเบิ่งแล้ว เห็นตัวเลขชัดๆเนาะค่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อคันไผเห็นเป็นตัวใดเนาะแต่ว่าที่แน่ๆแอดมินเห็นเลขแปดนี่ชัดเจนคัก พ่อก็เห็นสามตัวเลยเนาะพ่องวดนี้เนาะ
สามตัว
เห็นสามตัวมังเกิ่งเอาผู้ใดเห็นบ่เห็นอย่างใดคอมเมนต์มา แปดยังก็พ่อ
หกแปดแปด
หกแปดแปดบ่
ครับ
หกแปดแปด
ไม่ได้แปดสองตัวอยู่เนี่ย
กล้วยนี่เจ๊ตังนับได้ โอ้บ่มั่นใจว่าสิบห้าหรือสิบหกนี่แหละนับบ่คักมันสูงโพด
นับว่าคักนับบ่
ว่าสิบห้าหรือสิบหกนี่แหละค่ะ ข่อยว่าสิบห้าหรือสิบหกนี่แหละข่อยนับบ่อันนั้นมันมีห้างอันนกพร้อมได้อยู่หัน เนาะต้นกล้วยต้นนี้ให้โชคพ่อมาแล้วหลายงวดติดต่อกันนะคะแต่ว่างวดเมื่อกี้เขาบ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่ได้ว่า
พ่อก็บ่ได้เบิ่งมันบ่
มา
นั่นเห็นบ่ ค่ะ บ่ได้เบิ่งเนาะบ่ได้มาเข้ามาเนาะแม่เนาะ
นี่ก็ได้
ค่ะ
อ่าโชคที่มานี่เลยครับเออผม
เอาท่านผู้ชมขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะคะขันไฟชอบคลิปนี้ตัวเลขนี้นะคะเป็นกำลังใจให้แอดมินกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ